ฝันว่าโลกของเรานั้นมีแต่เพื่อนกัน ฝันว่าทุกๆคนนั้นต่างเปิดหัวใจ
เวลาที่เราพูดถึงอคติในสังคมเนี่ยครับ มันหลายครั้งเราจะต้องกระซิบ ที่ต้องกระซิบเพราะอะไรอะ เพราะว่าบางทีพูดเสียงดังไปแล้วมันมีแรงกระแทกกลับมาเนาะ บางทีเราอาจจะไม่กล้าที่จะพูดเสียงดังครับ แล้ววันนี้เราอยากชวนให้ทุกคนได้คุยกับสิ่งที่มีอยู่ในตัวเองเนี่ยอย่างจริงจังด้วย อาจจะมีหลายอย่างที่บางทีเราอาจจะถูกเพื่อนตัดสินได้ง่ายๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ เธอมีอคติหรือเปล่านะ หรือบางทีเรามีอคติ มีการตัดสินในตัวเองด้วยว่าเราไม่น่าจะพูดอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ กิจกรรมในวันนี้อยากชวนให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถที่จะพูดคุยทุกอย่างที่ตัวเองอยากจะสื่อสารได้อย่างเต็มที่เท่าที่ตัวเองไหว
เดี๋ยวอยากให้ทุกคนเนี่ยลองกระจายกลุ่มออกไปนะครับผมเพื่อที่จะเดินดูของต่างๆเหล่านี้นะครับเดินดูไปทบทวนตัวเองไปว่าสิ่งของเหล่านี้เนี่ยเอ่อเคยเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราอย่างไรบ้าง ลองสังเกตพฤติกรรมตัวเองด้วยนะครับว่าของบางอย่างเราแอบดูอยู่ห่างๆเข้าใกล้เนี่ยเอ๊ะคนอื่นจะว่าเราหรือเปล่านะกับสิ่งของสิ่งนั้นนะครับ บางคนอยากจะจับได้เต็มไม้เต็มมือ บางคนแม้แต่จะเข้าใกล้ก็ยังไม่กล้านะครับลองสำรวจตัวเองด้วยนะฮะ
ครับผม
โจทย์แรกก็คือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยครับไปหยุดอยู่ที่ของสิ่งนั้นถ้าของสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบมัน
หรือว่าอยากพูดอืม
เราอยากพูดคุยกับมันเราอยากพูดคุยกับเพื่อนๆเราอยากจะสื่อสารในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันดีจังเลยฉันชอบมันนะครับให้ไปหยุดอยู่ที่ของสิ่งนั้นครับ
ใช่ อันนี้ปะ
ผมขออีกรอบนึงครับยืนขึ้นครับผม
อ่า
นี้เดินอีกรอบนึงครับแต่รอบนี้นะครับผมขอเป็นอีกมิติหนึ่งครับ
ระวังหัวนะ เราจะเปลี่ยนโจทย์ครับเปลี่ยนโจทย์
รอบแรกเราเป็นเชิงบวกนะครับคราวนี้รอบที่สองครับขอให้เป็นประเด็นที่เราไม่ชอบมันเลยครับหรือมันทำให้ประสบการณ์ชีวิตของเรามันแย่มากนะครับลองไปหยุดอยู่ที่สิ่งสิ่งนั้นครับอีกหนึ่งรอบครับเป็น negative ครับยอมรับไม่ได้แต่ก็อยากคุยเรื่องนี้กับมันนะครับจริงๆเป้าหมายของการที่ชวนผู้คนมาพูดคุยในวันนี้นะครับคือเป้าหมายคือให้พวกคนเนี่ยมาเห็นความแตกต่างหลากหลายนะครับแต่การทำเรื่องของอคติทางวัฒนธรรมหรืออคติที่มันเกิดขึ้นในสังคมครับเรายอมรับความแตกต่างหลากหลายได้แต่เราไม่ยอมรับให้เกิดการทำร้ายซึ่งกันและกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเท่าทันกับอคติที่มันเกิดขึ้นอยู่กับตัวเองนะครับว่าอคติมันเกิดขึ้นได้ยังไงเรารับรู้ว่าเพื่อนคิดต่างจากเราแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไปทำร้ายเขาได้นะครับเมื่อไหร่ที่คุณทำไปทำร้ายเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดไม่เป็นไม่ไม่ว่าเรื่องของร่างกายต่างๆนานาเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเรา รู้แต่เราไม่เท่าทันตัวเองนะครับ แล้วก็ในสังคมเนี่ยเกิดเรื่องนี้บ่อยมากเยอะมากนะครับผมแล้วก็อคติที่มันน่ากลัวที่สุดคืออคติมันที่มันถูกประกอบสร้างจากสังคมครับ สังคมบอกให้เราเป็นคนดีอย่างไร เราก็จะเป็นคนดีแบบนั้น ในขณะเดียวกันเราจะไปตัดสินคนที่ ตรงข้ามกับเราทันทีว่าเป็นคนที่ไม่ดีใช่ไหมครับ หรือบางอย่างสังคมกระแสหลักบอกว่าสิ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่ควรจะต้องยอมรับ แต่ อีกฝากฝั่งหนึ่ง เขาไม่เหมือนเรา เราก็จะไปตัดสินกับเขาทันที จริงๆเราควรจะมองเห็นความหลากหลาย แต่ในสังคมในชีวิตจริงมันเกิดการทำร้ายซึ่งกันและกัน อันนี้เรายอมรับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเท่าทันของอคตินะครับ จริงๆศัพท์ภาษาอังกฤษมันมันเห็นภาพชัดเจนก็คือ prejudice ใช่ไหมครับ คือเรา pre pre ในที่นี้คือเราตัดสินก่อนที่จะเราจะไปเรียนรู้เขา มันมีพื้นที่ทางสังคมบ้างไหมที่ทำให้เรามานั่งรวมกันวันนี้ และมาฟังมุมมองที่มองเรื่องของ sex toy อย่างรอบด้าน มันมีบางมุมบ้างไหมที่เรามานั่งฟังเรื่องแอลกอฮอล์อย่างรอบด้านใช่ไหมครับ มันน้อยมากที่จะมีพื้นที่ตรงนี้นะครับ จริงๆวันนี้เป็นพื้นที่ที่เรามาฝึกกันว่าเราเห็นความแตกต่างหลากหลายที่เกิดขึ้นจาก อะไรนะครับ ภาษาวัฒนธรรม ศาสนาอะไรต่างๆ นานาที่มันทำให้เกิดการ ทำร้ายซึ่งกันและกันนะครับ ความเท่าทันของมันก็คือเราเริ่มที่จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราจะปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์อย่างไรนะครับ
เวลาที่เราเจอประสบการณ์ใดประสบการณ์หนึ่งแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกนั้นเนี่ย มันอาจจะเกิดจากประสบการณ์ครั้งแรกที่เราเคยพบกับสิ่งนั้นเนาะ แล้วทำให้เราเกิดความรู้สึกแบบนั้น อย่างเช่น บางคนเคยเจอกับเพื่อนที่ดื่มเหล้า แล้วมันรุ ทำให้เราแบบเครียดมาก กังวล เซ็งมาก รู้สึกเหนื่อยหน่ายมากเนาะ ความรู้สึกนั้นอาจจะแข็งแรงมาก ทำให้จุดเชื่อมต่อระหว่างประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์กับประสบการณ์ที่เป็นเรื่องความรู้สึกเหนื่อย เคร เซ็ง เครียดเนี่ย สอง อย่างเนี้ยมันถูกเชื่อมกันอย่างแข็งแรงด้วยประสบการณ์ครั้งนั้นนะครับ ครั้งต่อไปพอเราพบประสบการณ์เดิมหรือต่างออกไปแต่เป็นแอลกอฮอล์อีก เราก็มีความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้น เราก็ตอบสนองแบบนั้นอีก ดังนั้นเราจะแก้ไขยังไง ก็อาจจะแก้จากการที่เราอาจจะต้อง dilute หรือว่าทำให้ประสบการณ์นั้นที่ทำให้เกิดความรู้สึกนั้นเนี่ยมันต่างออกไปจากเดิมเนาะ อย่างเช่นวันนี้เราได้มาเจอกับคนที่อาจจะมีความรู้สึกต่างไปกับเรา ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบนะครับ มันจะเริ่มเข้ามาเขย่า จุดเชื่อมต่อที่เคยแข็งแรงในตัวเราละ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเขย่าแล้วกลับทำให้จุดเชื่อมต่อแข็งแรงขึ้นก็ได้ ถ้าหากว่าเราพบว่าจุดเชื่อมต่อที่มันแข็งแรงเดิมเนี่ยมันมันควรจะรักษาไว้อยู่อะ มันก็จะแข็งแรงขึ้น อันนี้อยู่ที่ ความการเขย่านั้นเนี่ยมันเขย่าถูกจังหวะเวลาด้วยหรือเปล่าด้วยครับ
ฝันว่าโลกของเรานั้นมีแต่เพื่อนกัน ฝันว่าทุกๆคนนั้นต่างเปิดหัวใจ คนแปลกหน้าที่เคยพบกลายเป็นเพื่อนใหม่มิตรภาพมันเกิดขึ้นได้เมื่อเจอกัน